วันนี้เนี่ยฉันจะพาพวกนายมาเที่ยวป้อมพระจุลจอมเกล้ากันนะ ที่นี่มีอะไรบ้างเนี่ยไปชมกันเลยนะ อันนี้เป็นศาลพระนเรศแล้วก็พระนารายณ์นะ เมื่อเดินเข้ามาถึงก็จะเจอศาลก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะ โอ้แล้วก็จะมีคาถาให้สวดบูชากันด้วย อันนี้เนี่ยเป็นเรือหลวงแม่กลองกันเลยทีเดียวนะลำใหญ่มโหฬารกันเลยทีเดียวนะ เรือหลวงแม่กลองนี่ถูกวางกระดูกงูเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2479 เวลา 10:45 นาทีที่อู่ต่อเรือรางา เมืองโยโกสุกะประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะ ขึ้นระหว่างเมื่อวันที่ 26 กันยายน ปีพุทธศักราช 2480 นั่นเองนะ โดยเรือหลวงแม่กลองเนี่ยปลดประจำการเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2539 รวมเวลาที่ใช้ในราชการ 53 ปีกันเลยทีเดียว และที่พวกนายเห็นอยู่เนี่ยคือปืนใหญ่ขนาด 120/45 มิลลิเมตรนะ เป็นอาวุธหลักประจำเรือเลยที่ใช้ในการยิงทำลายเป้าหมายผิวน้ำนั่นเอง โอ้แล้วเมื่อกี้นี่คือเชือกอันมโหฬาร และนี่น่าจะเป็นสมอเรือยักษ์ที่มีหน้าตาแปรกอกอแต่อยู่บนเรือก็จะมีสมอเรือที่มีหน้าตาคุ้นชินของเรานั่นเองใหญ่มากเลยทีเดียวนะ น้ำหนักมหาศาลเนี่ยยกเล่นเนี่ยมีหลังปวดอย่างแน่นอนเลย ส่วนนี้เป็นทุ่นระเบิดแบบ 70/80 ทุ่นระเบิดทอดประจำชนิดที่กระทบแตกใช้สำหรับวางกับดักเรือผิวน้ำแล้วก็เรือดำน้ำนั่นเอง โอ้และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นี่เป็นท่อตอร์ปิโดแบบ 45 ฉอ ใช้ปล่อยตอร์ปิโดแบบ 45 ฉอเพื่อทำลายเป้าหมายบนผิวน้ำ ระยะทางตั้งได้ไกลสุดเนี่ยถึง 9,000 เมตรกันเลยทีเดียวนะ
ตอนนี้อยู่ในห้องครัวของเรือแม่กลองกันนะทุกคน โอ้
และเราก็ได้มาเจอเจ๊ท่านหนึ่งที่เขามีความกลัวความสูงเป็นอย่างมาก เขาได้พยายามปีนขึ้นไปด้านบนด้วยความทุลักทุเล พร้อมกับไปกิ้งคานอยู่นั่น3ตลบกันเลยทีเดียว โอ้และนี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นห้องทานอาหารหรือว่าห้องนั่งพักเล่นชิวๆของลูกเรือนะ สวยงามเป็นอย่างยิ่งกันเลยทีเดียว แล้วนี่เราจะมาขึ้นกันอีกชั้นบนชั้นต่อมาเนี่ย ดูบรรยากาศขึ้นมาน่าจะเป็นชั้น2ของ ด้านบนตัวเรือนะนี่นะตรงนี้ก็จะมีปืนใหญ่ด้วยเช่นกันนะ ปืนใหญ่ก็จะมีการเก็บรักษาไว้อย่างดีนะ มีการทาสีกันสนิมที่ใช้ดีอย่างสุดยอดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเรือหลวงแม่กลองมีชื่อบอกอย่างชัดเจนตัวหนังสือแบบโบราณแล้วก็สวยงามกันเลยทีเดียว โอ้แล้วนี่ก็จะเป็นเรือเล็กที่มีอยู่ด้านข้างของเรือนะ ภายในเรือเล็กเนี่ยมีการใช้เครื่องยนต์ด้วย เครื่องยนต์โบราณแบบนี้เนี่ยสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว แล้วทีนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องบัญชาการกันบ้าง ในห้องบัญชาการนี้ก็จะมีเครื่องมือที่ทันสมัยล้ำสมัยกันอย่างมาก และยังมีพวงมาลัยให้หมุนเล่นกันอีกด้วยนะเนี่ยด้านบนก็มองออกไปด้านนอกเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยากันเลย โอ้เห็นไหมเนี่ยมีเครื่องมือหลากหลายที่จะสามารถช่วยให้ ลูกเรือแล้วก็กัปตันเนี่ยไม่หลงทางในตอนที่ขับขี่เรือไปบนท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลนั่นเองเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฉันก็โชว์หน้าหล่อๆของฉันไปหนึ่งทีคู่กับตัวพวงมาลัยของเรือนะฉันไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ฉันเรียกว่าพวงมาลัยแล้วก็มันเหมือนรถยนต์นะดูจากร่องรอยแล้วก็น่าจะมีผู้คนเข้ามาเที่ยวชมเป็นจำนวนมากโอ้นี่เป็นหลอดไฟยักษ์นะเนี่ย สวยงามกันเลยทีเดียว เนี่ยก็จะเป็นด้านบนมีเข็มทิศมีเสากระโดงเรือใช่ไหมฉันเรียกถูกหรือเปล่านี่เสาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ตอนนี้เนี่ยฉันอยู่บนสุดของเรือหลวงแม่กลองกันเลยทีเดียวนะ เนี่ยเขาให้ขึ้นได้แค่นี้นะ เขาให้ขึ้นได้แค่นี้เราก็อยู่บนสุดแค่นี้แหละนะทุกคนดูสิ อันนี้เป็นหน้าเรือนะ หน้าเรือก็จะมีเหล่าบรรดาพีโพมากมายที่มาเดินเที่ยวชม เรือหลวงลำนี้กันนั่นเอง มาดูอุปกรณ์ตัวนี้กัน พวกนายคิดว่าเป็นอะไรเนี่ย หน้าตาแปลกอกอมากเลย และที่สำคัญนะ เขามีจุดที่ให้เอา ลูกตาจิ้มลงไปดูได้ด้วยเนี่ย และที่สำคัญนะมีรูให้วางจมูกด้วย เท่มากเลย แล้วลองนึกดูไปนะว่า เมื่อ หลากหลายสิบปีก่อนหรือ100 ปีก่อนนี่มีคนนหน้ามาแนบกับตรงนี้แล้ว กี่คนนะเนี่ย โอ้โห นี่มันโบราณมากจริงๆเลยมีอะไรบ้างจ๊ะคน บรรยากาศตอนนี้ นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปชั้นล่างกัน คนเห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็นปืนกลนะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย เนี่ย เท่มากเลยนะมันคือหม้อหุงข้าวนะทุกคน หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวยักษ์
สำหรับใครที่จะมาชมเนี่ยก็มาได้ที่ค่ายวัดจุลจอมเกล้ากันเลยทีเดียวนะ น่าจะเป็นค่ายทหารนะ เห็นมีพี่ๆทหารเยอะแยะมากมายเลย ตอนฉันขับรถเข้ามาถึงเนี่ยฉันเห็นพี่ทหารยืนเฝ้าอยู่ฉันยิ่งกลัวโดนรวบอยู่นะ เต็มไปหมดเลยนะโอ้ my god